ให้เขาไปหวีหนึ่งแล้วเขาก็หวีใหญ่เหมือนกัน
แม่หนูก็โอนให้แม่นิ้งก็โอนให้
สวัสดีครับผมพบกับช่องพังนำโชคช้างไทยนะครับผม เย็นๆนะครับ มาเจอกับนำโชคได้นะครับผมนี่โอ้ นี่นำโชคก็ยืนรอ นะครับ ยืนรอแม่ๆอยู่นะครับ ผมรอลูกค้านะครับ ผมหรือว่าแม่ๆท่านใดอยากจะมาเจอนำโชคก็ เย็นๆนะครับ ผมมาเที่ยวพระใหญ่ดูได้นะครับ ผมนำโชคก็จะรอตอนเย็นนะครับ ของทุกวันนะครับ ผมนำโชคก็จะอยู่ทุกวันนะครับ แม่บอกว่าโอ้ยนำโชคหายไปนานเลยนะครับผม <laughs> มานานๆมาทีนะครับ นี่อันนี้ก็อยู่ใน กรงนะครับ ผมของอันดานะครับ นี่ สบายสบายนำโชคบอก ก็ มีเรื่อยนะครับ ผมแล้วก็เที่ยวมาป้อนกล้วยก็ได้ป้อนนะครับ เจอนำโชคมาเล่นกับนำโชคได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ทยอยมานะครับ ผม โชคยังรออยู่นะครับผม เพื่อนๆลงไปนอนหมดแล้วนะครับ ผมนำโชคก็ ดักรอนะครับ ผมให้กับนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับ ดูนำโชคตามกล้วยตามกล้วยครับ ตามกล้วยครับ ตามกล้วย กล้วยอยู่ตรงไหนนำโชคเดินไปตรงนั้นนะครับ นี่ดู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 นำโชคนะครับ ดูนำโชคดูนำโชค <laughs> ตามกล้วยอย่างเดียวครับนำโชคตามกล้วยอย่างเดียวนะครับ ผม โอ้ยดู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  มาเจอกันนำโชคได้นะผมที่พระใหญ่ช้างไทยนะครับ ผม นี่แม่ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผม ฝากกดติดตามช่องพังนำโชคช้างไทยด้วยนะครับ นี่นะครับผม นี่นำโชคนะครับ ยืนกินสบายๆเลยนะครับ ผม มีกล้วยตรงไหนนำโชคไปตรงนั้นนะครับ ดูลูกค้าก็มาถ่ายรูปสบายนะครับนำโชคบอกมีกล้วย อยู่ตรงไหนก็ได้หมดนะครับ ดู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 กำหา หมดแล้วกล้วยหมดแล้ว หันกล้วยหมดแล้วไปทางไหนต่อ ดูดูนะครับ ผมในมือลูกค้ามีอยู่ลูกหนึ่งนะครับ ผม <laughs> ในมือลูกค้ามีอยู่ลูกหนึ่งนำโชคบอกไม่ยอมไม่ยอมต้องได้กิน Last one last one <laughs> นำโชคมาทางนี้นำโชคนี่กล้วยนี่กล้วยนำโชคมาทางนี้เร็วๆ โชค เร็ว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  มองไม่เห็นไม่ได้มองมาทางนี้นะครับ มองแต่ทางนู้นที่มีถุงนะครับมาโชคมาเร็ว มาโชคมาเร็ว มาเร็วโชคมาเร็ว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  มาทางนี้เร็วโชคมานี่เร็ว ฮัลโหลมาดาม มาโชคมา มาเร็วมามา มาเร็วมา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว มองเห็นกล้วยแล้วทีนี้มองเห็นกล้วยแล้ว มองเห็นกล้วยแล้วมองเห็นกล้วยแล้วนำโชค โอ้โหลูกค้าอยู่กลางถนนเลยฮัลโหล this way ครับ careful ค่ะ this way ดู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 นะครับ โชคกล้วยอยู่ตรงไหนนำโชคไปตรงนั้นนะครับ <laughs> แม่บอก
ตั้งหลายที่ ตลาด
นี่ มือนี่แบบว่ามีกล้วยนะครับ จับได้ถ้าไม่มีกล้วยนี่ดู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 จะถอยออกนะครับเอาหน้าออก มีกล้วยนำโชคอยู่ได้ตลอดนะครับ <laughs> ดูดูหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วเดินหมดแล้วหนีไหมหนีไหม ไม่มีกล้วยก็หนีนะครับ <laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริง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 
ตัวเล็กนอนแล้วค่ะให้พักผ่อน
อย่าเพิ่งออกมาถอยหลังโชคถอย เนี่ย
ตอนเย็นกินกล้วยก่อนนอน อ๋อง เอาไปให้แม่เจอ
มา ขโมยแล้วขโมยแล้วขโมยแล้วโชคถอย ขโมยกล้วยแล้วนำโชคนะครับ ถอยหลังโชคถอย ถอย ถอยหลัง มาเวียนมาเร็วมา ถอยมาเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็วมาเร็ว มาเร็วมา มา นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่พระใหญ่ช้างไทยนะครับผม ครับแม่ก็เข้ามาเที่ยวได้นะครับ มาเจอกันมาเจอนำโชคได้ นะครับ ทั้งวันนะครับ ผมมาเจอนำโชคได้นะครับ ผมกับ เพื่อนๆอีก8เชือกนะครับ ผม มาพบกับนำโชคได้นะครับ ผมถอยโชค ถอยหลัง ถอย นี่บรรยากาศนะครับ ผมบรรยากาศตอนเย็นที่พระใหญ่นะครับบรรยากาศตอนเย็นที่พระใหญ่นะครับ ถอยโชค โชคก็รออยู่นะครับ ยืนรอแม่ๆอยู่นะครับ ถอย <laughs> จ้องจะออกอย่างเดียวเลยจ้อง จะออกอย่างเดียวเลยนะครับผม <laughs> ดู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 นำโชคก็ยืนรออยู่นะครับโอ้เงียบแล้วสงบแล้วนะครับส่งลูกค้าไปไหนหมดเนาะนำโชคกวักมือเรียกหน่อย ครับแม่แม่ก็มาเยี่ยมนำโชคได้นะครับ ผม ครับแม่แม่ก็คิดถึงนำโชคนำโชคก็คิดถึงแม่แม่นะครับ คิดถึงแม่แม่ทุกๆท่านนะครับ ผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวเล็กมาแล้วนะครับ ผม ดูนำโชคก็ยืนรออยู่นะครับ ฝากความน่ารักกับแม่ๆไว้ที่ช่อง YouTube พังนำโชคช้างไทยด้วยนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ นำโชคด้วยนะครับผม
ฮัลโหล
สวัสดีครับ <laughs> ว่าจะลงคลิปนะครับผม <laughs> ว่าจะลงคลิปเดี๋ยวมาดูเด็กๆมาดูเด็กๆป้อนก่อนนะครับ ผมมาดูเด็กๆป้อนนะครับ ผม ว่านำโชคน่ารักขนาดไหนนะครับ นี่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  มาดูมาดูมาดูเด็กๆป้อนนำโชคนะครับ ดูดูดู เอากะละมีเลยกะละมีกะละพี่มาเว้นมา
ในจะในโชค
เดินตามกล้วย <laughs> เดินตามกล้วยนะครับ ผมเดินตามกล้วยนะครับ
โอเคโอเคโอเค
เดินตามกล้วย เดินตามกล้วยนะครับ ผม ดูลูกค้าตัวเล็กของเรานะครับ ผม นี่นะครับ ลูกค้าตัวเล็กลูกค้าตัวเล็กของเรานะครับ นี่นะครับ ผมแม่ๆก็มาเยี่ยมได้นะครับ ผมมาป้อนแบบนี้ได้นะครับ ผมนำโชคก็ยังรอแม่ๆอยู่นะครับ ผมว่าจะจบคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็มีลูกค้าตัวเล็กมาเลยให้แม่ๆได้ดูนะครับ ว่า ความน่ารักของนำโชคนี้จะเป็นขนาดยังไงนะครับ ผม นะครับ <laughs> ครับก็ฝากด้วยนะครับ ผมแม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube นะผมกดเพิ่มยอด sub ยอดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับ ผม เพิ่มยอดวิวให้กับเรานะครับ ผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมวันนี้ก็สวัสดีครับผม